One News ตรงไปตรงมา
เธอก็รู้ว่ารักเรามันไกลจะจบ เหมือนกับเป็นโรคร้ายในใจ หมดทางเยียวยาให้ขาดหาย
เราทั้งสองก็เหมือนคนที่ไม่สบาย ป่วยระยะสุดท้าย รักษายังไงไม่หายต้องตายอยู่ดี
ชาวบ้านหมู่ สิบสอง บ้านหนองนกกระทา ตำบลนาบ่อคำ อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร กำลังป่วยระยะสุดท้าย เหมือนบอยพีชเมเกอร์ ยังไงอย่างนั้น ก็เพราะสระน้ำกลางหมู่บ้าน แหล่งน้ำดิบที่ใช้ทำน้ำประปาแห้งขอด จากภัยแล้งและฝนทิ้งช่วงในระยะนี้ พอน้ำแห้ง สัตว์น้ำที่อาศัยอยู่ในสระแห่งนี้ ก็ล้มหายตายจากกันไป ตายแล้วไม่มีมูลนิธิมาเก็บศพเหมือนคน ตายมากๆเข้าก็เน่าทำน้ำเสียจะสูบน้ำไปทำน้ำประปาก็ไม่ได้ ใครจะดื่มจะกินว่าไหม เลยต้องหันไปพึ่งพาน้ำบาดาลบ้าง ซื้อน้ำถังมาอุปโภคบริโภคบ้าง เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น
ฝนทิ้งช่วงมากก็ ไม่สามารถน้ำสระที่ผลิตประปานี่ไม่สามารถผลิตประปาได้มันแห้ง แล้วก็มันมีกลิ่นเหม็น ก็ หนองนกทานี่ก็เลยรวมตัวชาวบ้าน เพื่อจะ ดึงน้ำออก เพื่อจะรอน้ำฝนที่จะมาถ่ายเติมเต็มตรงนี้
วิธีแก้ปัญหาของชาวบ้านคือ ต้องล้างสระให้สะอาด ยอมเจ็บตั้งแต่ตอนนี้เพื่อให้อนาคตได้มีน้ำประปาสะอาดใช้ จึงระดมเครื่องสูบน้ำมาสูบน้ำออกจากสระ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลองเข้าไปให้คำแนะนำหน่อยก็ดีครับ เพราะสูบน้ำเสียออกแล้วก็จริง แต่ระบบประปาที่น้ำเสียเคยผ่าน จะทำอย่างไรไม่ให้ชาวบ้านได้รับเชื้อโรคที่ตกค้างอยู่ ยามที่ฝนมาและน้ำใหม่เข้ามาทดแทนแล้ว เรายิ่งฝืนยิ่งทนกันไป ยิ่งเสียใจเสียน้ำตา ทรมานและเปลืองเวลา ปวดร้าวแทบขาดใจ
เธอก็รู้ว่ารักเรามันไกลจะจบ เหมือนกับเป็นโรคร้าย
One News ตรงไปตรงมา